ละ อืม อืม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  เออเราเล่นเกมเลยนะ <laughs> เออเข้าเกมมาโอ้ทำไมเกมแหลกวะ เข้ามาโอ้โอ้โอ้ เอฟ พี เอส เท่าไหร่เนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง เอฟ พี เอส เท่าไหร่วะ ทุกคนเอ๊ เข้าใหม่ไม่ใช่เกมนี้อ้าว อ้าว ออกไปอ้าวเกมนี้สิ เอ๊ เอ๊ เข้าเกม แบบนี้ละกัน สาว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  วุจูบุจูบุจูบุจู สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีอยู่กับผมเอง เออ เปาแมวแซดใช่เปาแมวแซด มันเล่นเพเมลอนเพกาวแต่ตอนนี้สิ่งที่ไม่เมลอนเลยก็คือมันแหลก ตายซะ นี่ชิ้นส่วนขาชิ้นส่วนขา นี่ เออเดี๋ยวผมจะจัดท่าทางเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แบบนี้ อยากรู้จริงๆเลยไอ้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรแหละ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ทีนะครับไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่ผมคงให้ดูนะครับนะ เนี่ยครับนะ เนี่ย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 อันเนี้ยอันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะจัดตั้งท่าทางตัวละครเดี๋ยวกลับมาใหม่นะเอตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วเฮ้ยโยนไป ดึงกลับมาสไปเดอร์แมนตืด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  เออโดนขา ตืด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  อ่าไปไหนแล้ว เฮ้ยสไปเดอร์แมนนอน โอ้มาแล้วตืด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 โอ้ย เกะกะ ตืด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  ตืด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  ตืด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  ตืดตืดตืดเดี๋ยวนี่มันไปไหนแล้ววะ วันนี้ ไอ้หนูน้อย โอ้ยเดี๋ยวขึ้นมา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 ก่อน โอ้ยมันจะจมเลย <laughs> มันจะจมแล้ว เอาขึ้นมา อยู่ตรงนี้ นี่แน่เอาขึ้นมานี่แน่ นี่แน่ เอาขึ้นมาอยู่นี่อยู่ตรงนี้นะ ห้ามไป ฮ่าฮ่า ฉันรู้แล้วจะทำยังไงนะ เอา ไหนอีกวะ เอ้ยอย่าลอยอย่าลอย กลับมาลูกพ่อตืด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  ตืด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  ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วกำเนิดสไปเดอร์แมนตูมตายให้หมด กำเนิดสไปเดอร์แมนเหรอ มา โอ้ย ว้าย เอ๊ะ เมื่อกี้โฆษณาขึ้นไปเต็มๆนี่หยิบออกมา ตายซะ ไม่รู้จะเล่นอะไรละอันนี้ มนุษย์เข้าพด เข้าพด คอนแมน เดือคอนแมนตาย เดี๋ยวนะ ตืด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  ตืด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 เดี๋ยวเนี่ย ตืดตืดตืด เออตาย ตืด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  โอเค เราจะเอา เออ อะไรดีวะ เอา เสื้อผ้าแล้วกันแล้วกัน เฮ้ยนี่มันซันต้า โฮโฮโฮ You're is my love the kiss my you're my โฮโฮโฮโอ้หนวดกระแทก หนวดกระแทกหน้าตาย โอ้โห ไม่เหลือชิ้นดี ทีนี้สงสัยมันหัวก็จะหายไปด้วยแล้วนะ โอเค อืมไม่กี่นาทีละหกนาทีไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นนาที ฮัลโหลพ่อ
เออสวัสดีลูก
ทำไม
แม่
โทรมาทำไมเจอแม่แม่แออะไรนะทำอะไรอยู่อ่ะ
นอนเวน
อ๋อ นอนเวร แล้วพ่อโทรมามีอะไรเหรอ
พ่อจะถามแม่ว่าพ่อซื้อยาให้ชวดไม่ได้ยาที่แม่ซื้อมา มันไม่มี
มันไม่มียาเหรอ
อืม
ไม่รู้ว่าแม่ได้ยินหรือเปล่าเอาไปใกล้
อะไร อะไร
ฮัลโหล
เออว่าไงหนู
แถวบ้านฉันมันไม่มี
อ้าวเหรอ
เออไม่มีสักร้านนึง
ๆโทษทีครับเมื่อกี้พ่อผมโทรมา เล่นต่อ มา เราจะสร้างระเบิดนิวเคลียร์กัน เย้ ตายซะ ผู้ชายคนนี้จะต้อง ตายนะครับ
รอแป๊บได้ไหมข้างบนมันเป็นข้าวหอมให้ป้าข้าวหอมออกก่อนนะ
ตายตาย
รอแป๊บนึง
ตาย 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 นี่คือระเบิดนิวเคลียร์ โดนลูกส่วนของร่างกาย ปองปองปอง ปอง ปองปอง ปอง ปอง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  ปอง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  ปอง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  โอ้โห หัวหาย ปอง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  ปองฮะ
มันร้อน
ปอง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  ปอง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 
ที่เต็มเก็บไฟล์อะไรก็ไม่ได้แล้วทำยังไงดี แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ หมักหมมหมักหมมเข้าไป เอ๊ะ ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  Oh, fuck shit. Oh, อะไรวะนั่นน่ะ โอ้ my god damn oh oh ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ โอ้ยแหลกเหลือเกินไม่ได้แล้วเคลียร์ activate เลย เคลียร์ everything everything เคลียร์เดี๋ยวนี้ โอ้ อ้าว โอ้โหเมื่อกี้ โอ้ <laughs> เกม crash เลย เกม crash เลย เมื่อกี้มัน lag จะทำให้เกม crash เลยครับท่านผู้ชม กดไปเพื่อกดไปเพื่อเพื่อ บุ้ม บุ้ม แหลกเหลือเกิน เอ่อแค่นี้แหละใบ เอ่อกดผิดใบ